สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็น iPhone 14 Pro Max แล้วก็ iPhone 14 Pro นะครับ คลิปนี้สรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดมาให้ทั้ง 2 รุ่น ใครที่กำลังสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone 14 Pro Max หรือว่า 14 Pro มาใช้งาน สามารถนำข้อมูลราคานำข้อมูลจากโปรโมชั่นในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจได้นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอน เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ iPhone 14 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้ามีขายก็จะเป็น iPhone 14 Pro นะครับ 14 Pro Max ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง ดูกันที่ร้านแรกนะครับ iPhone 14 Pro ร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรง จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาเหลือ 35,990 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด 10 เดือนดอกเบี้ย 0%มีให้เลือก 2 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่ง iPhone 14 Pro นะครับ ร้านนี้ก็ขายโดยทาง Apple เหมือนกัน เป็นรุ่นความจุ1เทราไบต์นะครับ iPhone 14 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 63,900 ลดราคาเหลือเพียง 44,990 บาทนะครับ ใครที่อยากจะได้เป็นความจุเยอะๆ แนะนำเป็นร้านนี้นะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันนะครับ ผ่อนสูงสุด 10 เดือนดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย มีให้เลือก 2 สีเป็นสีทองแล้วก็สี Deep Purple หรือว่าสีม่วงนะครับ สินค้าก็เป็นของแท้ 100%เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ส่วนราคาจาก Shopee นะครับ iPhone 14 Pro Max ราคาเริ่มต้นที่ 44,900 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว ส่วน iPhone 14 Pro นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกัน เริ่มต้นที่ 41,900 สินค้าก็หมดเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนร้านที่ยังมีขายนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max ตอนนี้ก็คือจะเป็นของร้าน Banana IT นะครับ นี่นะครับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ มีให้เลือก 4 ความจุนะครับ ราคาสำหรับความจุ 128 GB ขายอยู่ที่ 38,700 สำหรับสีก็มี4สีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามได้ที่ร้าน Banana ทุกสาขานะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Banana ก็ได้ อีกร้านหนึ่งที่ยังมีขายก็คือจะเป็นร้านจาก Studio 7 นะครับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 44,900 ลดราคาเหลือ 38,700 นะครับซึ่งร้านนี้ก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะครับผ่อนเดือนละ 3,870 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย 0% นะครับผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน แต่ว่าบางช่วงสินค้าก็อาจจะหมดชั่วคราวส่วนคนที่ชอบเป็นความจุเยอะนะครับสามารถสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยสำหรับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์เป็นรุ่นความจุ1เทราไบต์นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 61,400 บาทนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max ในส่วนของการจ่ายเงินก็สามารถผ่อนได้นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Studio 7 หรือว่าไปสอบถามที่หน้าร้านของเขาก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 14 Pro ก็ยังพอหาซื้อได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นจาก Studio 7 Banana IT นะครับรวมถึง Lazada ด้วย ชอบร้านไหนก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 14 Pro นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 14 Pro Max ความจุ 128 GB นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 30,300 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 38,800 บาทประมาณนี้ ส่วนคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ รวมถึงลูกค้า dtac แบบรายเดือน ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 32,300 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,800 ถ้าเป็นโปร 1199 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 33,900 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 36,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 360 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วน iPhone 14 Pro นะครับจาก dtac เป็นความจุ 128 GB โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 26,400 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็เหมือนเดิมนะครับทำเรื่องย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 24,900 ส่วนคนที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 28,400 นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,100 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 29,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 360 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 นะครับซื้อได้ที่ราคา 31,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0% ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ซึ่งสิทธิพิเศษนี้ก็จะมีให้เฉพาะลูกค้า dtac เท่านั้น ท่านที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 14 Pro Max นะครับ ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 39,900 บาท โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 29,800 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 31,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 นะครับ โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 34,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วน iPhone 14 Pro นะครับ ความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 35,900 โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 27,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 35,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับ แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 32,000 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่าย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 14 Pro จากทางด้านค่าย AIS นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 14 Pro Max สำหรับความจุ 128 GB นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 30,800 บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ถ้าเป็นโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 33,400 ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่าย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน นี่เป็นโปรพิเศษสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 30,800 เหมือนกันนะครับ เมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 3,745 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 33,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 30,800 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 29,800 บาท เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,745 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 31,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 34,900 ส่วน iPhone 14 Pro นะครับมีขายเฉพาะความจุ 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 32,400 สำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 33,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน สัญญา 12 เดือนทุกโปร เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 32,400 แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ iPhone 14 Pro ได้ที่ราคา 31,400 เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,745 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 แล้วก็โปร 899 นะครับซื้อได้ที่ราคา 34,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 45,900 สำหรับ iPhone 14 Pro ความจุ 256 GB นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 สำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 14 Pro นะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่น เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ